สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปางค่ะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยีค่ะ กลุ่มของเรานะคะ กลุ่ม ที ยู ห้า สี่ ค่ะ ดิฉันนางสาวทันพิมลสิงห์ป้องสาขาการตลาดค่ะ
ดิฉันนางสาวอายุอาจอสาขาการตลาดค่ะ
ผมนายธนวัฒน์ ตาคำเที่ยง จากสาขาการผลิตครับ
ผมนายภาคินทองมหาจากสาขาการผลิตครับ
ค่ะ ซึ่งนวัตกรรมของกลุ่มเราได้จัดทำขึ้นมานะคะ เป็นนวัตกรรมเพื่อสุขภาพค่ะ เป็นอุปกรณ์สวมถุงเท้าจากไม้ไผ่ค่ะสำหรับที่มาของนวัตกรรมนะคะ ในปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยนะคะ เริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมากขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุนะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวกับการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดหลัง การก้มตัวหรือการงอตัวค่ะ กลุ่มของเรานะคะจึงได้จัดทำอุปกรณ์สวมถุงเท้าจากไม้ไผ่ค่ะ ซึ่งเดิมนะคะ ดัดแปลงมาจากท่อ พี วี ซี ที่ย่อยสลายได้ยากค่ะ ซึ่งไม้ไผ่นะคะ สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติเมื่อหมดอายุการใช้งานค่ะ กลุ่มของเรานะคะจึงได้นำไม้ไผ่นะคะ มาใช้ในเป็นวัสดุในการสร้างนวัตกรรมเพื่อสุขภาพ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับไม้ไผ่ที่มีอยู่ในท้องถิ่นค่ะ
พบกับคุณค่าของนวัตกรรมนะครับ หนึ่ง ช่วยลดการปวดหลังของผู้สูงอายุครับ สอง ช่วยให้ผู้สูงอายุสวมถุงเท้าโดยไม่ต้องงอตัวครับ สาม ไม้ไผ่สามารถย่อยย่อยสลายได้ตามธรรมชาติครับ
ครับ ต่อมาพบกับวัตถุประสงค์ในการสร้างนวัตกรรมนะครับ หนึ่งนะครับ เพื่อลดอาการปวดหลังหรือการก้มตัวงอตัวของผู้สูงอายุนะครับ สองก็คือนำไม้ไผ่ที่มีอยู่เนี่ยมาช่วยสร้างหรือเพิ่มมูลค่าให้มากขึ้นนะครับ สาม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์ครับ
ครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ หนึ่ง ไม้ไผ่ สอง มีด สาม เลื่อยตัดไม้ สี่ สว่านเจาะรู ห้า กระดาษทราย หก แลกเกอร์เคลือบไม้ เจ็ด แปรงทาสี แปด เคเบิลไทขนาดเล็ก เก้า สนับแข้ง สิบ หินเจีย
ค่ะต่อไปจะเป็นวิธีการสาธิตขั้นตอนการสวมใส่ถุงเท้านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ หยิบอุปกรณ์สวมถุงเท้าวางไว้บนตัก จากนั้นนำถุงเท้ามาสวมใส่ที่อุปกรณ์สวมใส่ถุงเท้า ขั้นตอนที่สองนะคะ ใช้ไม้เกี่ยวตะขอที่อยู่บนฐาน วางไว้บนพื้น ขั้นตอนที่สามนะคะ สอดเท้าเข้าไปในถุงเท้า เหยียดขาให้สุด โดยใช้ขาอีกข้างเหยียบฐานไว้
ครับในวันนี้นะครับกลุ่มเราก็ได้ทำการสาธิตอุปกรณ์สวมถุงเท้าจากไม้ไผ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กลุ่มเราก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์อรพันธ์จันมาและ คณะอาจารย์ทุกท่านนะครับ ในวันนี้กลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ